ค่ะ อ๋อไม่เข้าใจแล้วนะคะ วันที่ยี่สิบสองกับวันที่ยี่สิบสี่นะคะวันนี้ใช้ อ่า วันนี้ใช้โทรศัพท์ไลฟ์นะคะ ชิมชิมไหลพลาพี่น้อง ก็เลยเป็นสองมือพร้อมยี่สิบสี่นะคะพี่น้อง โทษทีนะคะนุ่นนุ่นบริคุยกับบอลด้วยนุ่นบ่หูนะคะพี่น้องโทษทีนะคะ เอาไหมเอาไหมพี่น้อง เอาวันนี้ไปยังไงคะฝั่งนี้คะ เบอร์ เบอร์เพิ่งผ้าหันหน้าใส่กันคือแถวมือนี่ อบอุ่นดีเอ้า เอามาที่สิมาหันบ่อบอุ่นบ่ เอามาแม่นบ่อบอุ่นบ่วันที่ยี่สิบมาหันรถแห่น่ะมือรถแห่น่ะแหม่ โอ้มือฮ้อนบ่ ดูได้สองวันนะคะดูได้วันนี้แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่นะวันนี้ไลฟ์ทางโทรศัพท์นะคะ สวัสดีนะคะ <laughs> โอ้ สวัสดีหลวงพี่ ยี่สิบสี่แสดงอยู่ที่ศิลปินอีสานนะคะพัทยาเด้อ วันนี้ไลฟ์มือถือนะคะ จะเฮ็ดอ่ะเบลเฮ็ดหยัง สวัสดีพี่แนนเอ้าวันนี้มาแต่งหน้าแบบไหนคะวันนี้ ตกใจมาก เอฟ ซี ตกใจไหมเนี่ย ลงใต้ตาปิดใต้ตา สรุปดูได้สองวันนะคะยี่สิบสองกับยี่สิบสี่นะคะ เมื่อไหร่ใส่โทรศัพท์อะไรเด้อพี่น้องเด้อบัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ช่วยชี้ให้คนที่ว่าลูกสายตาไกล ก็แม่หัวดวงถึงดูได้ใจแค่มองเห็นกระใสสแก่ใจเสือ
พี่เหมียวกับอ่า นุซี่กับเจนยาค่ายเสียไข่โอด เบิ่งที่ล่ะ ใส่ล่ะติดติดใส่ล่ะเฮียแล้ว มันเฮียแล้ว ได้ติดอะไรเอา ก้อยไปลบบ้านดิ สวัสดีนะคะฝากซื้อบัตรกลุ่มปิดได้นะคะที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ รอบสองห้าหนึ่งนะจ๊ะ แม่อามพ่อมาอย่างน้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่ง
เอาไว้ยาเราไอห่วงนางสูงใจบอกกลัว บอกกลัวเขาบอกได้ระวังทางระวังทางเขาบอกได้ระวังทางให้ระวังสาวลอย
ถ้าลงนี่ไป ผู้ชายว่า
แม่หนูไลฟ์สดอยู่จ้า
น่ารัก
ระวังสาว
ไลฟ์สดขายตั๋วจ้า
ลอย ระวัง
ตอนนี้ก็ยังเป็นแพรรี่กับเอ็มนะคะ พระเอกนางเอกมาแล้วค่ะ
ฐานะ
โอ้ย โอ้ยสิลูกขึ้นจะได้ของก้นขึ้นทั้งก่อนพี่น้อง
เดเด้ครับเดเด้
น้องเอิญกับน้องเป็นยังไงคะฝั่งนี้คะ
เอาคุณโทรตามแฟน
ไปเข้าห้องน้ำมาหันบ่มีชักโครก โคตรจะไห้เลย ไปเหี่ยว
เดเด้ก็รักก็มาตามหาแฟนแถวนาอ้อเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวนุชบอกกันบอสชาร์จอันแบตก่อนพ่อพ่อแบ่งนุชอันมันเบิดนะ พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวบ่บ่รู้ว่าสิได้ไลฟ์สดทางมือถือ บอสค่ะ อันบอสไล่อันบอสอันชาร์จแบตโทรศัพท์บอสไว้ตรงนี้เด้อของนุชอ่ะเพราะแบงค์มันแบตหมด บ่ได้ชาร์จลืมชาร์จไว้เมื่อคืนนี่ เพราะมันสองเครื่องนี่อันบ่พอ ตอนนี้ก็น้องเพลงนะคะกับคุตเตอร์นะจ๊ะ เอาก็เสียงหมืบ คุตเตอร์ คอยกองก้นขึ้นจะขึ้นเอาโลด แม่ไอ้คุตเตอร์นี่เขาจับขาเขายังสิยกขึ้นบันไดรถนั่นจะขึ้นเอาโลด มือดีมันจะดีขึ้นเนี่ยนี่ กินยาไข้เสร็จว่าสัตว์ ต่อให้เราปวดแขนปวดขายังไงเราก็สู้นะคะเต็มที่คือเราแหละพี่น้อง วันนี้นะคะเต็มวงเต็มโชว์นะคะที่เทศบาลตำบลนาอ้อนะจ๊ะ น้องนุชฝาก
บอกแล้วว่าจะ
เพื่อว่าแจกบัตรฟรีให้ด้วยพี่แอด
ตีเลยอย่าตีแหง
พี่บอกแอดมินแล้วอ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินแอดมินเพื่อแจกบัตรพี่น้อง
ขนาดฟุตบาทที่เซเว่นหอยยังเก้าขาขึ้นเลยเอา
ก็นั่นละนั่นละ ซื้อบัตรซื้อตั๋ว แม่แม่ยังถามอีกเหรอแม่แม่นี่ส้มขาขึ้นนั่นสิ
แม่ยังถามอยู่เราหน้าบอล
แม่ คอยยึดไว้เจ้าฟังเบิ่งเด้อ คอยเข้าน้ำมันบ่มือแรกคอยถอดส่งสิอาบน้ำขาคนหกบ่ขึ้น
เสียกล่องมานี่ก่อนนะ
เอา
เสียกล่องกัน สิไปสาธิตอย่างอยู่หัน
เป็นไงบ้างคะหลังจากกีฬาเสร็จ